โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับแล้วก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่การรีวิวของเรานะครับกับเรือ Immelmann ของเรานั่นเองและคุณผู้ชมก็อยู่เกม World of Warships ที่เป็นซีรีส์ของการรีวิวนะครับก็ในวันนี้ของเรานะครับมาเจอกัน Immelmann นะครับก็เป็นเรือถ่านหินยุคแรกเริ่มเลยนะครับกับระเบิด Skipping Bomber ของเรานั่นเองบอกได้เลยครับโหดจัดๆนะครับโดยที่แพ็คของเรานะครับนะผู้การของเราก็จะมีทั้งหมดเป็น skill ประมาณนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเน้นเป็นการทิ้งระเบิดเป็นหลักเลยนั่นเองนอกเหนือจากนั้นนะครับระเบิดของเรานะครับก็เป็นเครื่อง Skipping Bomber นะครับระเบิดปรมาณูของเราไม่ค่อยติดระเบิดไฟเท่าไหร่เลยนะครับแม้ค่าเจาะเกราะกับค่าติดไฟจะดีก็ตามนะครับแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะคุณผู้ชมก็เป็นเครื่องบินปล่อยตอร์ปิโดนะครับมีแค่สองก๊อกของเราแค่นั้นเองนะครับปล่อยกองสลับสลับกันไปนะครับอ่ะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างโอเคเนาะไปไปลุยกันเลย let's go โอเคครับคุณผู้ชมมากับเจ้า Immelmann ของเรานั่นเองจัดหนักอยู่แล้วนะครับก็ตาม step เดิมของเราเดี๋ยวผมจะส่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ Skip Bomber ไปหาดีๆมันก่อนนั่นเองแต่ผมต้องระมัดระวังไอฮอลแลนด์ด้วยนะครับสายร่อยนะอ่ะโอเคไปลุยกันดีกว่า Let's go มาครับคุณผู้ชมพลังแห่งการ speed Psycho Jet นะครับกับค่าความละเอียดสูงนะคุณผู้ชมสามารถปรับเป็น ทู เค ได้เลยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่านทีวีนะครับหรือแท็บเล็ตที่มันเป็นจอใหญ่ๆนะครับอ่ะโอเคปะ speed มาปัญญาเกิดครับคุณผู้ชม บินชิลมาเลยครับแล้วก็เพื่อนเราเป็น ดาริ่งนะครับกับชิมะโอ้โหฝั่งตรงข้ามหวานนะดิ ตรงยาวมาก่อนนะครับคุณผู้ชม หามันก่อนนะครับไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับข้างบนข้างล่างนะนะครับ ก็เดี๋ยวจริงๆเราเริ่มหลอยได้เลยนะครับเนี่ยนะครับมีเทียนจีนอยู่ฝั่งนี้นะครับก็น่าจะอัดได้เลยนะครับก็อัดเลยแล้ว <laughs> มามันอดใจไว้ไม่ไหวโว้ยคุณผู้ชมมันอดใจไว้ไม่ไหวปล่อยระเบิดไปเลยโดนซะโอเคจุดพลุแบบ รัวๆเรียบร้อยครับโดนสามลูกแล้วไฟติดนะคุณผู้ชมงดงามนะครับเดี๋ยวยูเทิร์นกันมาใหม่นะครับ ยูเทิร์นกันใหม่นะครับ step เดิมสไตล์เดิมมันยังยืนนิ่งอยู่เลยนะครับไปกันต่อครับคุณผู้ชม speed speed มา speed มา speed มาไปไกลๆเลยโว้ยเออระยะนี้แหละโดนแน่นอนติดไฟไว้เออเรียบร้อย burning อีกสองจุดไปกันต่อครับคุณผู้ชมนะครับมีเพื่อนมาปกป้องด้วยนะครับไออิซูโม่นะครับไป speed ไปเคลียร์มันตรงกลางนี่เลยนะครับเรือเล็กเรือใหญ่เราเคลียร์หมดนะครับอ่ะโอเคอ่ะ speed มาครับ ขับเรือชิลมาเลยครับไอเทียนจินนะครับเลือดมันลดอยู่นะมันโดนระเบิดนะครับคุณผู้ชม double burning นะครับ แล้วก็ตรงยาวมาด้วยนะครับนะไปเคลียร์มันก่อนครับเคลียร์ไอ้บ้านี้ก่อนนะครับเสี้ยนหนามนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับไอ้นั่นก็เป็น เอียมาเอียมาหรือเปล่าอิสมาหรือเปล่านะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยปะคุณผู้ชมไอเทียนจินนะครับเสี้ยนหนามเรานะนะครับ อาจจะต้องแบบเล็งแบบระวังระวังนิดนึงนะครับปะเดี๋ยวเราตรงไปดู คุณผู้ชมตรงไปเลยครับ อิซูโมะมันบอกว่าเดี๋ยวมีเพื่อนผมมารับเคราะห์ให้ใช่ไหมแต่ที่ไหนได้ผมเล็งที่ต่างหากครับพี่ speed มาเลยครับคุณผู้ชม speed มาเลยแล้วเอาตออัดไปเลยครับมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจาก ระเบิดของมันนะครับเดี๋ยวเราวนมาใหม่นะครับร่วงไปหนึ่งแล้วโอ้โห อยู่ใกล้ไอโอวาเกินนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ไปลุกแล้วครับเครื่องผมไปลุกแล้วไปกันต่อไปอีกสักสองลูกครับคุณผู้ชมโดนแน่นอนไป ไปข้างหน้าเป็นเชอร์แมนด้วยนะครับโอเคเพื่อนเราแตกไปแล้วนะครับอ่าได้อยู่หนึ่งลูกนะครับได้อยู่นะไอเทียนจินจะแตกแล้วนะครับเรียบร้อยครับ งดงามครับไปไปกันต่อข้างหน้าเป็นเชอร์แมนแล้วผมคิดว่าเชอร์แมนน่าจะควันแล้วนะ ควันแล้วเว้ยคุณผู้ชมไปนะครับ speed มาเลยนะครับนะก็ พอได้อยู่บ้างนะครับนะไล่พวกนั้นมันถอยไปหมดแล้วด้วยคอมเมนเพื่อนเราตรงมาด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะไปบวกไอ้พวกพวกนั้นแน่นอนนะครับ ต้องหามันก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ มอนมัสใช่ไหมครับอ่านว่ามอนมัสนะอ่าโอเคตรงมาแล้วนะครับเราก็บินชิวไปก่อนนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นไทฮานใช่ไหม หันหันก้นให้ผมอยู่แล้วนะเป็นเรื่องปกตินะครับนะ เออเอียงข้างให้เพื่อนเราก็ดีเหมือนกันนะครับ อัดไปเรื่อยๆเลยนะครับระหว่าง เห็นไหมหันเรือขึ้นแล้วนะครับ หันเรือขึ้นแล้วครับพี่อัดมันเลยครับพี่ชาย อัดมันเลยหันเรือขึ้นแล้วน่ะ อ่ะเดี๋ยวเราวนกลับมานะครับ คือถ้าเรือลาดตระเวนมันเราเคลียร์มันได้นี่ก็คือจบแล้วนะครับนะ เล่นง่ายหน่อยนะครับอ่ะโอเคมันต้องหันกลับมาอยู่แล้วนะคุณผู้ชมเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ยังไงมันต้องหันมาทางนี้อยู่ดีนะครับ เชอร์แมนนะครับเริ่มยิง เอ เอ ใส่ผมแล้วนะครับไปคุณผู้ชม เข้าเลยนะ หันข้างแล้วครับพี่ชายใครก็ได้เคลียร์มันหน่อยนะครับ ไปทิ้งระเบิดโดนมาน่าหันตูดให้ โอ้โหโดนเอาโดนลูกนึงไฟไฟไหม้ด้วยครับงดงามคุณผู้ชม โอ้โหแล้วยูเทิร์นกลับแบบอย่างรวดเร็วว่องไวเลยนะครับเดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนนะครับติดไหมไม่ติดด้วยนะครับ เอาติดอยู่ว่ะเอ้าไม่ติดว่ะคุณผู้ชมไปถึงนู่นแล้วน่ะ เอ้าไม่ติดเฉยอะไรวะน่า อ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยววนมาใหม่ครับคุณผู้ชม ไปแบบสโลว์ด้วยนะครับนะก็เหลือไอ้เนี่ยอีกลำหนึ่งนะครับเสี้ยนหนามเรานะนะครับเคลียร์พื้นที่ครับระเบิด โอ้โหว่าแล้วเชียว พลาดไปนิดเดียวเอาแต่ยังโดนอยู่สองลูกนะครับไปไปกันต่อนะคุณผู้ชมนะครับ เน้นเป็นแนวบนก็ได้นะครับแล้วก็เชอร์แมนอยู่ตรงนี้อีกลำหนึ่งนะครับ เพื่อนตรงกลางโดนยึดแล้วเพื่อน นะครับ กระหน่ำไปเลยครับเชอร์แมนนะครับคุณผู้ชม จริงๆเชอร์แมนเราเอาระเบิดไปเล่นกับมันก็ได้นะครับนะอ่ะมันโดนเพื่อนเราหลอยอยู่นะครับแต่หลอยไม่โดนนะ บินชิลไปก่อนนะครับ ไม่รู้ยิงสู้กับเพื่อนเราด้วยหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะครับ ไม่โดนนะครับชุดเมื่อกี้ บินตรงมาครับคุณผู้ชม สายชิลอยู่แล้วนะครับ ตัดสินใจควันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าเขาจะเอายังไงนะครับแต่ผมคิดว่าผมไปอีกเจ้าหนึ่งไปหาอีกเจ้าหนึ่งด้านบนเลยดีกว่านะ speed มาเลยนะครับ โดนแน่นอนครับพี่เลี้ยวอย่างนี้พี่ก็ต้องโดนครับพี่ชายอ่ะมอนมอสมอนมอนมัสอยู่นู่นนะครับอ่านชื่อยากจัดเลยอ่ะโอเคโดนไปอีกเต็มๆครับพี่ ต้องโดนอยู่แล้วครับพี่ชายเดี๋ยวผมไปยูเทิร์นมาใหม่ครับคุณผู้ชม บินชิลนะครับเคลียร์พื้นที่และน้ำมันรั่วด้วยว่ะ คุณผู้ชมมันวนขึ้นมาเว้ยมันวนขึ้นมาโอ้โหเกือบโดนนิดเดียว เข้าเลยครับ มันต้องเลี้ยวขึ้นอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ ไปเจอกันที่ทางช้างเผือกครับคุณผู้ชม ผมโดนอะไรเยอะแยะเลยวะเนี่ย โดนไหมเนี่ย น่าจะโดนอยู่สักสามลูกก็ยังดีนะครับคุณผู้ชมอ่าโดนอยู่ครับสามลูกเรียบร้อยครับเครื่องพังไปอีกหนึ่งงดงามครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปกันต่อซัตสึมาเหลืออยู่ลำเดียวแล้วนะครับเพื่อนเราน่าจะคอยแบบคอยหลอยคอยเคลียร์แล้วก็ฝั่งนี้ผมเจอเป็นฮอลแลนด์ด้วยนะคุณผู้ชม ฮอลแลนด์หลุดมาแล้วจ้า ฮอลแลนด์หลุดมาแล้วคุณผู้ชม ฮอลแลนด์หลุดมาแล้วน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเดี๋ยวหามันก่อนนะครับ แถวนี้เปล่าวะ ไม่ใช่แสดงว่ามันไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้สู้กับฮอลแลนด์นี่สู้ยากเลยผมบอกคำเดียว อ่ะนี่ไงเฮ้ยแต่ไม่ใช่ฮอลแลนด์ว่ะคุณผู้ชม เป็นอีกลำหรือเปล่า เปิด เอ เอ ด้วยนะครับ เดี๋ยวยูเทิร์นมาก่อนนะคุณผู้ชมได้แนวแล้วนะครับ ข้างหลังเป็นเกาะแล้วพี่ชาย ผมมองอะไรไม่เห็นเลยนอกจากระเบิด อ้าวเรียบร้อยครับแต่ป้า เสียไปหนึ่งนะครับแสดงว่าเป็นเรือดำน้ำเว้ยคุณผู้ชม ถ้าผมยังโดน spot อยู่น่าจะเป็นเรือดำน้ำนะครับตรงยาวมาก่อนนะครับ รับทราบครับพี่แต่ผมยังมองไม่เห็นเลย เข้าเลยครับคุณผู้ชมอ่ะเป็นระยะประมาณนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร เด้งไปเลยครับพี่เด้งไปเลยโดนแน่นอนเรียบร้อยครับไปติดด้วยปล่อยเรือ ไปกันต่อพลังแห่งตรอปิโดร ต่อมาแล้วนะครับไม่โดนนะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเรา ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับไปจากตรงนี้ก่อนแล้วนะ ปล่อยต่อมาค่อนข้างใกล้ด้วยนะ ไอโอวาฝั่งนู้นนะครับแล้วก็มีเคอร์ซาร์พยายามหลอยผมต่อด้วยนะครับ อยู่แถวนี้หรือเปล่าเรือดำน้ำนะครับ เพื่อนเราคอยแบบเคลียร์เขาอยู่นะครับทีละเล็กทีละน้อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาเป็นตอร์ปิโดไปอัดเขานะครับเรือดำน้ำมันเรายังไม่รู้มันอยู่ไหนเลยนะครับแต่มันปล่อยต่อตรงน่าจะเป็นแบบใกล้ๆแถวๆนี้แหละนะ บินชิวมาก่อนนะคุณผู้ชมนะครับเครื่องบินมันยังอยู่นะไอ้บ้าเนี้ยนะครับ ผมผมต้องโกยแล้วนะไม่โกยอยู่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน เจอแล้วนะครับ เอส เอ็กซ์ อยู่ฝั่งนี้นะคุณผู้ชม อ่าโดนต่อเพื่อนเราด้วยนะครับ จะแตกแล้วแตกแน่นอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาอิซูโม่ดีกว่า แตกไปเรียบร้อยนะครับ ผมกำลังอยู่จังหวะแบบกำลังยูเทิร์นนะครับ ตรงมาเลย น่าจะได้สักชุดหนึ่งไหมนะครับเดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวปล่อยต่อเสร็จปุ๊บก็ขึ้นเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคเป็นประมาณนี้นะครับ ปล่อยเสร็จแล้วไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่อยู่ไม่ได้ ไปก็อ่ะโดนอยู่อ่าสามลูกครับงดงามสี่ลูกแล้วน้ำรั่วด้วยงดงามครับคุณผู้ชม ก็โดนเห็นแล้วนะครับอาจจะอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมมองไม่เห็นเขาเลยนะครับต้องให้ดาร์ลิ่งเพื่อนเราไปหาเขา แต่ผมมองไม่เห็นจริงๆนะอยู่ใกล้ๆก็ยังมองไม่เห็นเลย ไม่รู้มันมาอยู่ตรงไหนเรือดำน้ำนี่คือเสี้ยนหนามเรานะครับ หาไม่เจอด้วยนะครับแล้วดาร์ลิ่งก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะหาต่อด้วยนะครับ ผมรู้แล้วเราทำไงดีวนเข้ามาเลยครับ วนเข้ามาเลยคุณผู้ชม เอส เอ็กซ์ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อิซูโม่นะครับแนวนั้นนะนะครับโอ้ไม่น่ารอดครับเขาก็โดนเรือดำน้ำเราป่วนเหมือนกันนะก็ดีเหมือนกัน เอส เอ็กซ์ โดนกระหน่ำแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ขวานอีกแล้ว ควันแล้วก็มีเครื่องบินอีก สมบูรณ์แบบนะครับ น่าเบื่อไอ้เรือพวกนี้นะครับ เนี่ย สู้ไม่ได้ก็ควันนะครับ โดนสปอตแล้วนะครับ ไม่รู้ด้วยว่ามันโดน โดนมันสปอตจากตรงไหนนะครับ ไม่เป็นไร ขับเรือวนชิวไปก่อน คุณผู้ชม ชิวๆไปนะครับ วนชิวไปนะครับ แนวนี้ก็เข้าไม่ได้ด้วยนะครับ ติดหมดเลยนะนะครับ แต่อาจจะพอได้อยู่ไหมคุณผู้ชม ลองดูแล้วกันเนี่ย จ่อๆมันเนี่ย อ่ะ เนี่ย ลองปล่อยระเบิดใส่มันดูก่อนนะครับ อ่ะ ได้อยู่เว้ย อ่ะ โดนอยู่ ไฟไหม้ด้วยนะครับ โอเค ไม่โดนนะครับ เอ้า โดนอยู่ลูกหนึ่ง โดนอยู่ลูกหนึ่งคุณผู้ชม แต่ยังได้อยู่นะครับ โดนอยู่ลูกหนึ่ง เอส เอ็กซ์ อยู่ข้างหน้าแล้วนะ นะครับ โอ้ หันเรือขึ้นพอดีเลยวะ ไม่น่าโดนเลยมั้ง หันเรือขึ้นนะครับ อ่ะ น่าจะพอได้อยู่ ลองดูก่อนนะ ทิ้งระเบิดไปเลย โดนซะ โอเค แสดงว่าอยู่ข้างๆนะครับ ไม่โดนครับพี่ ไปปล่อยมาใหม่นะ โอเค เดี๋ยวผมวนหามันเลยแล้วกันนะครับ มันอยู่ข้างๆแถวนี้แหละนะครับ ปล่อยเครื่องบินไว้ อ่ะ ไปนู่นแล้วนะครับ เห็นแล้วพอดี เป็นหลวงพี่กาโต้พอดีนะครับ น่าจะต้องโดนนะคุณผู้ชม โดนระเบิดแน่นอนนะครับ จุดนี้ ลูกนี้ ป้าป้าครับพี่ อ่ะ โดนอยู่นะครับ เป็น splash damage นะครับ หลวงพี่กาโต้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราตรงไปก่อนนะครับ มาอีกแล้ว ตอร์ปิโด ไม่โดนนะครับคุณผู้ชม หลบได้นะ ปล่อยกี่ลูกดีพี่ ปล่อยกี่ลูกดี หลวงพี่กาโต้ นะครับ ไม่โดนนะครับ ยัง คือตามสถิติของเรายังโดนมันแค่ลูกเดียวด้วย <laughs> ยังอยู่นานอยู่นะครับ หลวงพี่ ตรงยาวเลยนะครับ ตรงไปหามันเลย เอ้า มาอีกแล้ว ปล่อยต่อมาอีกแล้ว รอบนี้ โดนไหมนะ โดนอยู่นะครับ สองลูก เลือดเกือบหมดเลยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ตอร์ปิโดมันเยอะจัดเลยนะคุณผู้ชม แตกจนได้นะครับ ไป อะไรเคลียร์มันนะครับ อ่ะ ได้สักชุดหนึ่งนะครับ เคลียร์ไปก่อนครับ ซาสึมาโดนแน่นอนครับ พลังตอร์ปิโดแซนด์วิชมาเลยนะครับ อุ้ยเรียบร้อยครับ สี่ลูก เอาเรียบร้อยครับ กลับบ้านกลับ ไปกันต่อครับ คุณผู้ชมด้านหน้านะครับ โอเค หลวงพี่กาโต้นะครับ มาอยู่ตรงนี้ ดาริ่งเราไม่ได้สนใจจะแบบไปช่วยหาแล้วด้วยนะ เหลือลำเดียวแล้วนะ คุณผู้ชมใช่ไหมนะครับ เรือดำน้ำนะครับ ฝั่งนี้ ตอมันแรงมากเลยนะ คุณผู้ชม โดนแบบเล็กๆน้อยๆก็คือแบบ เจ็บนะครับ เจ็บมากนะ ที่ระเบิดเราเราทิ้งโดนด้วยนะแต่โดนแค่นิดเดียวด้วย เห็นแล้วนะครับ หลวงพี่จะมาเคลียร์ผมอะดูทีมพี่ด้วยครับพี่ นะยังไงก็ชนะอยู่ดีครับพี่ อ่ะเจอแล้วนะครับมันมาวนเวียนอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม ดำน้ำค่อนข้างเร็วด้วย ได้แค่นี้แหละพี่แค่ลำเดียวนี่แหละ อ้าวเรียบร้อยครับแตกแน่นอนนะ โอ้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เปิดเครื่องบินสปอตไปเรื่อยๆก็ได้นะครับนะระหว่างนี้ โดนอัดอยู่บ้างนะครับ อ่ะได้อยู่มั้งลองปล่อยต่อนะครับ อ่าเพื่อนเราเอาไอ้นั่นอัดแล้วนะครับแต่หลวงพี่เขาค่อนข้างไวด้วยนะนะครับ ค่อนข้างไวเลยนะคุณผู้ชมอ่าเรียบร้อยครับ โอ้ไวจัดเลยนะหลวงพี่นะครับตอร์ปิโดผม <laughs> ตอร์ปิโดผมมันช้าเกินนะ โอ้ยงดงามคุณผู้ชมเป็นไง หลวงพี่โอ้นะครับระเบิดได้แบบลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าที่เหลือคือเขาเข้ามาอัดเรานะคุณผู้ชมนะครับได้ damage ประมาณนั้นแหละนะครับก็ของเราเคลียร์ฮอลแลนด์ไปได้ด้วยนะครับโดนไปลูกหนึ่งนะนะครับแตกพอดีนะฮอลแลนด์แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นเรือใหญ่หมดเลยนะครับมีเทียนจินนี่อีกลำหนึ่งนะคุณผู้ชมมันโดนระเบิดไฟไปด้วยนะครับไอโอวาอีกลำหนึ่งนะครับไอโอวาก็หลอยนะครับหลอยระเบิดนะโดนไปสี่ลูกนะครับนะเนี่ยพวกเนี้ยได้อยู่นะครับ หลวงพี่กาโต้ระเบิดแล้วค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคุณผู้ชมเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เอเซ็กโดนต่อไปสี่ลูกอ๋อโดนระเบิดไปสี่ลูก damage น้อยจัดเลย เจ็ดพันเรือมันน่าจะดำปิดปีเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมประมาณนี้นะ ก็สำหรับนะครับ Immelmann ของเราเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับเครื่องบินปล่อยตอร์ปิโดสักนิดหนึ่งไหมเครื่องบินปล่อยตอร์ปิโดไอเรือดำน้ำปล่อยตอร์ปิโดนะครับเพราะว่า survive เนี่ยเห็นไหมนะครับเกราะกันตอของเราก็คือหนาแค่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเองนะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างน้อยเลยนะครับถ้าสมมุติเกราะกันตอเราหนาสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับสามสิบหก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีนะครับแต่ว่าอันนี้มันน้อยจัดเลยนะคุณผู้ชมเหลือแค่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องระมัดระวังตอร์ปิโดสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรือดำน้ำกว่ามันจะเข้ามาเคลียร์เรานะครับแล้วถ้าแบบเครื่องของเราค่อนข้างกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีก็เล่นแป๊บเดียวนะครับนะเพื่อนเราก็น่าจะเคลียร์มันได้หมดนะครับเรือดำน้ำนะครับนะก็เป็นเสี้ยนหนามของเรานะครับแต่ว่าเรามัน spot ยากอยู่แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมเป็นประมาณนี้นะครับอ่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคุณผู้ชมแวะเวียนเข้ามารับชมกันกับการรีวิว Immelmann ของเราแล้วก็ครั้งหน้าของเรานะครับไปรับชมกันต่อว่าจะเป็นเรือลำไหนสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับขอให้มีความสุขครับทุกคนสวัสดีครับ